ทุกคนฟรีเกมนี้ได้เท่าไหร่อ่ะ 36,480 บาท
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านจ้ามาพบกันกับช่องสาวน้อยสปอยสล๊อตนะทุกคนมาวันนี้ก็ดอกไม้ไฟนะทุกคนนะของค่าย PG เดี๋ยวขอเล่นที่ bet ละ200ก่อนละกันทุกคนมา ทุน 40,000 นะคะ ดอกไม้ไฟนะฮะขอปังๆนะจ๊ะนะจ๊ะเอามาขอเคแถวแรกหน่อยเฮ้ย ทุกคนฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ช่องหนูด้วยนะทุกคนนะคะวิ ขอกด auto ไปเลย50รอบมา วิ เอหน่อยเอได้นะทุกคนเอมาว่ะเออดี เจ อุ้ย ไม่ได้ว่ะ สวยงาม ไม่มีการไหลต่อ ไปต่อเรื่อยๆเลยนะคะทุกคน อุ้ยตัววายแม่งมาไม่ค่อยได้ใช้เลยว่ะ scatter 2ตัวเห็นอยู่ ไม่ค่อยได้ใช้ตัววายจริงๆด้วยนะเนี่ย อ้าวปาด scatter มา ปาด มาแล้วเพื่อน เออดีว่ะ ไม่นานเกินรอไม่นานเกินรอ สวยงามนะฮะ โอ้ยผู้เจ้า ผู้อะไรเรียกผู้เชี่ยวผู้ป่าวะ ไม่มีตัวจ่ายดิ โห ฟรีเกมมาจ่ายให้หน่อยดิเอ้ย ไม่ค่อยจ่ายเลยอีก50,000เนี้ย ทุกคนฟรีเกมมาก็กากมากเลยอ่ะเพื่อน เริ่มมาเริ่มมาอุ้ยเท่าไหร่อ่ะ 6,000 โอเคนะได้อยู่นะมา ไปต่อ อ๋อจบ ก็ได้เยอะอยู่เอามาดอกไม้ไฟนะฮะ ไปต่อ มันต้องมีมาอีกมากแหละวะ สวยงาม เคได้ว่ะโอ้ยเอจ่ายว่ะขอเจหน่อยเจหน่อย อุ้ยไม่เจเลยอ่ะ สวยงามอ่ะอุ้ยปัง ไป มาขออีก50หมุนนะทุกคน โอเคแถวแรกหน่อยไม่ได้ว่ะโอ้ยต้องลงมาอีก อุ้ยสวยงาม ลงมาอีก โอ้โหตัวไวมาไม่ค่อยได้ใช้จริงๆด้วยทุกคนโอ้ย อุตส่าห์มาสองแถวเพื่อน มา ดีแม่งไปอยู่กันสุดท้ายสุด ไม่มาแถวสองแถวสามมั่งโอ้โหอ้าวจบแล้วเหรอ50จบแล้วเหรอ โอ้โห สวยงามบรรทัด สวยงาม ดีไหล โอ้โห ทุกคนขอเพิ่มตังค์400เลย สวย scatter 2ตัวแล้ว สวยงามว่ะ ตัววายได้ใช้ไม่ได้โอ้โหไม่เคยได้ใช้เลยโอ้โห โอ้โหพระเจ้า จอร์ด สวยงาม มาตรงกลางเขายังได้ใช้หน่อยนะทุกคนนะใช้แม่งจนหมดเลย 3,400 เลยอ่ะไม้เนี้ย สวยงามนะเอได้ใช้โอ้โหสวยว่ะ 5,040 บาท คนละมาแม่งได้ใช้มันก็คุ้มนะทุกคนนะ มา ฟรีเกม2ตัวอีกแล้วอะ สวยโอ้ย 7,200 เลยเหรอ โอ้ย ดีว่ะ เจหน่อยดีเจได้ว่ะทุกคน สวยงามว่ะ โอ้โห เสียดายว่ะ บรรทัดใจต่อนะทุกคน เออ เอ้ยจบ มา สวยงามโอ้โหปัง ปัง โอ้โห 7,200 อีก แม่งโคตรดีจริงๆเลย เฮ้ยฟุย ชิบหาย เหลือแต่อีกทีเดียวแม่งก็ฟรีเกมเข้า เช่ไม่ใช่วันของเราไม่ใช่วันของเรา ไปต่อนะทุกคนยังอยู่ที่กำไรนะทุกคนนะ กำไรยังไม่หายไปไหนนะอ้าวมาอีก โอ้โห อยู่ไกลเกิน โอ้โห พระเจ้าจอร์จมา ยังอยู่ที่กำไรนะทุกคนนะกำไรยังไม่หมดฟรีเกมยังไม่เข้า ยังไหลเอ้าไม่ไหลต่อไว้ ปาด ก็แตกดีดีคน แตกดีดีใครว่าไม่แตกล่ะจ๊ะ ว้ายฟรีเกมมาแล้ว หุยตังเหลือ 40,000 พอดีเลยทุกคน <laughs> ไอ้แม่โคตรดีว่ะ 40,400 เฮ้ยตัวไวมาด้วยเด้อ อ้าวคิวจ่ายเหรอ เออใช่คิวจ่ายนี่ว่าเอ้ยบรรทัดใจต่อ สวย สวยงาม 6,000 มา 12,000 แล้ว จบฟรีเกมนี้อาจได้เลิกนะทุกคน ตัวคิวจ่ายต่อนะทุกคนนะ สวยงามนะคะอะไรอะอะไรอะเอ้ยบรรทัดแม่งดี ไปต่อ เจจ่ายเออตัวไวลงมาต่อโอ้ยไม่มีตัวจ่ายแล้วว่ะเอ้ามีนี่ว่ะ คิวจ่ายต่อทุกคนคิวจ่ายต่อสวยงาม สวยงามบรรทัด คิวจ่ายต่อ เอ้ยดี 30,000อ้อยไม่ใช่ 3,700 ทั้งคิวทั้งเอว่ะแม่งดีว่ะ ดีว่ะ ดี ดีว่ะ 10,080 ไปต่อเลยค่ะทุกคน สวยงาม 4,800 คิวจ่ายโอ้ยคิวเต็มอ่ะโอ้ยดีเลิศ โอ้โหตัวเคตัวเอแม่งดีจริงๆเลย ทุกคนฟรีเกมนี้ได้เท่าไหร่อ่ะ 36,480 บาท กำไรก็เยอะแล้วทุกคน จะพอแล้วนะทุกคนนะ จะพอแล้วนะคะไว้เจอกันไว้เดี๋ยวก่อน 76,000 ทวนๆก่อน มายังไหลต่อไม่เลิกเอายังไหลไม่เลิกไหลไหมยังไหล อุ้ยปัง ปัง ปัง เคว่ะ ดีว่ะ เอาฟรีเกมมาอีกเบ็ด10 บาท พระเจ้าจอร์จพระเจ้าจอร์จ มาสิ <laughs> โหลดเบ็ดเอ้ยโหลดเบ็ดโคตรดีโคตรดีเอ้ามายังไหลต่อดีๆเลยเอ้าดีว่ะบรรทัดใจต่อดีทุกคน สวยงามว่ะ ว่าจะพอทุกคนนะ 79,000 ก็โอเคนะทุกคน สวยน่าจะได้อยู่แล้วละมั้ง แตกดีชิบหายเลยทุกคนนะ เอ๊ะไม่มีตัวจ่ายอะดิ รอบนี้ก็จ่ายน้อยอยู่นะ บ่าวไม่ค่อยจ่ายด้วยแหละทุกคน โอเคนะจ๊ะโอเคนะจ๊ะทุกคน เล่นอีกเดี๋ยวก็ได้อีกอ่ะ โอเคทุกคน 78,000 กำไรเท่าไหร่ล่ะ กำไร 38,000 โอเคเยอะอยู่ ก็โอเคเยอะอยู่ทุกคน ไว้เจอกันคลิปหน้านะคนนะคลิปนี้ลากันไปก่อนรายละเอียดเพิ่มเติมทุกคนดูใต้โพสต์ได้เลยนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ อยากแตกแบบนี้ต้องดูใต้โพสต์เท่านั้นนะทุกคนนะ บ๊ายบาย